สวัสดีครับ นี่คือชีพจรข่าวประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พบกับผม Tanpisit Lerdbamrungchai นะครับ ข้อสอบโอเน็ตทำท่าเหมือนดูว่าจะมีปัญหานะครับ เพราะว่ามีนักเรียนที่เข้าสอบออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าข้อสอบนั้นมีความคลุมเครือและไม่ชัดเจน ขณะเดียวกันคณะกรรมการผู้คุมสอบก็ออกมาชี้แจงนะครับ ว่าข้อสอบที่ออกมานั้นเป็นข้อสอบเพื่อที่จะให้นักเรียนคิดและวิเคราะห์เป็นครับ
คุณธนาชัย ธีรพัฒนวงศ์ ประธานเครือเนชั่น วิเคราะห์ธุรกิจสื่อในปัจจุบันว่าสื่อสิ่งพิมพ์ยังไม่ตาย โดยมีนักศึกษา ป.โท ม.นเรศวร และนักศึกษาปีหนึ่ง ม.เนชั่น ร่วมรับฟังครับ
ดีไซเนอร์หน้าใหม่จากประเทศอังกฤษ สร้างความฮือฮา จัดการเดินแฟชั่นโชว์หมวกโดยการให้นางแบบเปลือยกายค่ะ
เอ็กแซก เผยบางรักซอยเก้าเตรียมอำลาจอหลังจากอยู่คู่คนไทยมานานกว่า เก้า ปี รอติดตามนะคะ
ทำท่าว่าจะมีปัญหานะครับสำหรับข้อสอบโอเน็ตในปีนี้นักเรียนที่เข้าไปสอบออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะครับว่าข้อสอบนั้นมีความกำกวมแต่ว่าในขณะเดียวกันคณะกรรมการที่ออกข้อสอบก็ออกมาชี้แจงนะครับว่าข้อสอบโอเน็ตเป็นข้อสอบที่ต้องการให้เด็กคิดและวิเคราะห์ได้จริงๆครับ ตัวอย่างคำถามในวิชาสุขศึกษาถูกแสดงความเห็นอย่างแพร่หลายในสังคมออนไลน์ถึงความเหมาะสมและความไม่ชัดเจนทั้งคำถามและคำตอบซึ่งนักเรียนหลายคนมองนะครับว่าแม้จะเป็นข้อสอบที่เปิดโอกาสให้ได้คิดวิเคราะห์แต่อาจไม่เกิดประโยชน์ในการนำไปใช้กับชีวิตจริงไม่เพียงแต่วิชาสุขศึกษาเท่านั้นในวิชาศิลปะและวิทยาศาสตร์ยังมีคำถามอีกหลายข้อครับที่นักเรียนวิจารณ์ว่าไม่เป็นประโยชน์ต่อการคิดเชิงวิเคราะห์และไม่เหมาะกับความรู้ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกก่อนเข้าสู่ในการเรียนชั้นมหาวิทยาลัยขณะเดียวกันข้อสอบโอเน็ตปีนี้ยังมีเสียงสะท้อนจากนักเรียนนะครับว่าวิชาที่เด็กมีปัญหามากที่สุดคือวิชาการเกษตรวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยีรวมไปถึงวิชาศิลปะด้วยซึ่งข้อสอบไม่มีอยู่ในเนื้อหาที่เคยเรียนมาทำให้ไม่มั่นใจและกังวลว่าวิชาเหล่านี้จะฉุดคะแนนโอเน็ตซึ่งจะมีผลต่อการแอดมิชชั่นเข้ามหาวิทยาลัยครับ นักเรียนม หก กลุ่มหนึ่งก็บอกนะครับว่าข้อสอบบางข้อในการสอบโอเน็ตไม่สามารถที่จะวัดผลทางการศึกษาได้เพราะมีเนื้อหาจากหลักสูตรที่เรียนน้อยมากและนักเรียนในแต่ละคนก็สามารถเลือกคำตอบได้ตามความเห็นส่วนตัวและประสบการณ์ของแต่ละคนที่พบมาต่างกันครับข้อสอบโอเน็ตนี่ถือเป็นข้อสอบที่สำคัญนะครับนอกจากจะใช้คะแนนในการแอดมิชชั่นเข้ามหาวิทยาลัยแล้วยังเป็นข้อสอบที่ใช้ประเมินสถานศึกษาหรือว่าโรงเรียนต่างๆด้วยแต่ว่าตัวเนื้อหาข้อสอบของ โอเน็ต กลับมีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นข้อสอบที่กำกวม หรือว่าไม่มีเนื้อหาที่เด็กเคยเรียนมาอยู่ในข้อสอบ ก็เกิดคำถามนะครับ ว่านี่จะสามารถ ประเมินคุณภาพของสถานศึกษาได้จริงหรือไม่ มีนักวิชาการบางส่วนออกมาให้ความเห็นนะครับว่า สอง สองสาม ปีที่ผ่านมานั้น สสส ออกข้อสอบ โอเน็ต ค่อนข้างมีปัญหานะครับ ก็สะท้อนไปถึงผู้ที่ออกข้อสอบนั้นอาจจะยังคงขาดเทคนิคในการตั้งคำถาม และใช้ตัวเลือกที่เหมาะสมทำให้นักเรียนนั้นสับสนในการทำข้อสอบ เมื่อสสส ได้ยินได้ฟังแบบนี้ก็คงจะต้องเอากลับไปพิจารณานะครับ แล้วก็เอาไปตรวจสอบว่าข้อสอบที่ตนออกมานั้น มีความกำกวมจริงหรือไม่ ถ้ากำกวมจริงก็ต้องออกมาตอบให้ชัดนะครับ ว่าจะรับผิดชอบในการออกข้อสอบแบบนี้อย่างไร หรือว่าถ้าบอกว่าไม่กำกวมก็ต้องชี้แจงให้ชัดเจนนะครับ ว่าไม่กำกวมอย่างไร ปัญหาที่เกิดขึ้นกับข้อสอบ โอเน็ต นั้นมี สองสาม ปีติดต่อกันมา เป็นเรื่องที่คงจะต้องแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วน ถ้าไม่รีบแก้กันตอนนี้ มิฉะนั้นข้อสอบ โอเน็ต จะกลายเป็นข้อสอบที่ ไม่ได้รับความเชื่อถืออีกต่อไปครับ ไปติดตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยกับคุณอภิบาลบ้างนะครับ มีเรื่องราวเกี่ยวกับคุณธนาชัยที่ได้มาบรรยายให้กับนักศึกษาปริญญาโทมหาวิทยาลัยนเรศวร ในขณะเดียวกันก็มีนักศึกษาปีหนึ่งของโมเนชั่นเขารับฟังด้วย บรรยากาศเป็นยังไงครับ
ครับคุณ Tanpisit ครับ มาดูกันที่ข่าวในมหาวิทยาลัยเนชั่นกันบ้างนะครับ คุณธนาชัยธีรพัฒนวงศ์ประธานกรรมการและประธานบริหารเครือเนชั่นได้มาบรรยายพิเศษในหัวข้อ วิเคราะห์ธุรกิจสื่อในปัจจุบัน และคาดการณ์แนวโน้มของธุรกิจสื่อในอนาคต โดยมีนักศึกษาปริญญาโท คณะวิทยาการจัดการและสารสนเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวร นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง หลักสูตรนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยเนชั่น และพนักงานบางส่วนเข้าร่วมรับฟังครับ เมื่อวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที คุณธนาชัยธีรพัฒนวงศ์ประธานกรรมการและประธานบริหารเครือเนชั่น เดินทางมายังห้องเรียน ที่ สอง ชั้น แปด อาคารเนชั่น หนึ่ง เพื่อบรรยายเรื่อง วิเคราะห์ธุรกิจสื่อในปัจจุบัน และคาดการณ์แนวโน้มของสื่อในแต่ละประเภท โดยนำสถิติต่างๆเกี่ยวกับการตลาดในวงการธุรกิจสื่อมวลชนจากทั่วโลก โดยเฉพาะธุรกิจสื่อสิ่งพิมพ์ ซึ่งคุณธนาชัยยืนยันว่าปัจจุบันมีแนวโน้มของสื่อสิ่งพิมพ์ยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่อง ในช่วงท้ายของการบรรยาย คุณธนาชัยเปิดโอกาสให้นักศึกษาได้ซักถาม มีนักศึกษาที่เข้าร่วมฟังการบรรยายซักถามคุณ คุณธนาชัยอย่างคึกคัก นักศึกษาเนชั่นคนหนึ่งลุกขึ้นถามคุณธนาชัยว่า เครือเนชั่นมีธุรกิจสื่อในเครือหลายอย่าง คุณธนาชัยคิดว่าธุรกิจใดในเครือเนชั่นที่เรียกได้ว่า the best และเมื่อมีสื่อในเครือมากมายขนาดนี้จะบริหารจัดการอย่างไร คุณธนาชัยตอบว่าเราต้องขยายธุรกิจเพื่อความอยู่รอด ยกตัวอย่างเช่นเครือ ซี พี ที่มีธุรกิจในเครือหลายอย่างเช่นเดียวกัน นักศึกษาถามต่อว่า ซี พี นั้นสามารถบูรณาการสื่อในเครือของตนเองได้อย่างดี สำหรับเครือเนชั่นมีสื่อหลายสื่อเช่น Nation Channel กรุงเทพธุรกิจ คมชัดลึก ระวังภัยเป็นต้น เวลาส่งนักข่าวลงพื้นที่ก็ส่งลงพร้อมกันหมด ถือเป็นการสิ้นเปลืองทรัพยากรบุคคลหรือไม่ และบริหารจัดการอย่างไร ให้เป็นไปเพื่อความคุ้มค่า คุณธนาชัยพูดขึ้นว่า คำถามนี้ผมต้องใช้เวลาในการอธิบายเป็นชั่วโมง และไม่ได้ตอบคำถามนั้นแต่อย่างใด หลังจากนั้นคุณธนชัยสันติชัยกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเนชั่นมัลติมีเดียกรุ๊ปจำกัด ได้เข้ามาบรรได้เข้ามาอธิบายการบริหารงานข่าวของเครือเนชั่น ซึ่งจะมีถังข่าวกลางกับนักศึกษาเป็นการส่วนตัว และบอกว่าจะมาบรรยายเรื่องการบริหารงานข่าวของเครือเนชั่นในโอกาสหน้าเร็วๆนี้ ทั้งนี้อาจารย์ธนานุชผู้สอนวิชาทฤษฎีการสื่อสารมวลชน ได้มอบหมายให้นักศึกษาเนชั่นทุกคน เข้าฟังการบรรยายดังกล่าว และทำรายงานสรุปส่งอาจารย์ด้วย มาดูกันที่ข่าวต่อไปครับ ในคาบวิชาจิตวิทยาการสื่อสารของอาจารย์ชนัทอาจารย์ได้จัดกิจกรรมสร้างภาพขึ้น เพื่อให้พวกเรารู้จักการทำงานเป็นทีมครับ ขณะเดียวกันนักศึกษาก็ได้สร้างชิ้นงานศิลปะ ซึ่งเกิดจากความร่วมมือร่วมใจกันอย่างสวยงามครับ เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ในวิชาจิตวิทยาการสื่อสารของอาจารย์ชนัทอาจารย์ได้จัดกิจกรรมสร้างภาพ เพื่อฝึกฝนทักษะด้านการทำงานเป็นทีม ซึ่งอาจารย์ได้ให้พวกเราเตรียมอุปกรณ์อะไรก็ได้มาคนละหนึ่งอย่าง แล้วนำอุปกรณ์นั้นมาประดิษฐ์เป็นรูปสัตว์ชนิดใดก็ได้ ลงบนกระดาษ เอ สี่ โดยแต่ละกลุ่มสามารถดีไซน์สัตว์จากอุปกรณ์ที่เตรียมมาอย่างสุดฝีมือ ไปดูผลงานของเพื่อนๆกันนะครับ มีผลงานที่ชื่อว่าตุ๊กแกโย่ นกน้อยในรัง The Freedom สิงโตแห่งขุนเขา หมีอะไรอ่ะ ฉันคือแมว Monkey Mouse นกฮูก ทรี ดี ในยามราตรี และเป็ดน้อยในป่าใหญ่ครับ หลังจากทุกกลุ่มสร้างสรรค์ผลงานสัตว์ต่างๆออกมาแล้ว อาจารย์ได้ให้โจทย์เพิ่มอีกหนึ่งโจทย์ พอพวกเราทำสักพักอาจารย์เกิดเปลี่ยนโจทย์ โดยให้พวกเรารวมกลุ่มกันทั้งห้องเพื่อมาประดิษฐ์ผลงานร่วมกัน ซึ่งผลงานนั้นจะตอบโจทย์ว่าสัญลักษณ์ของนักศึกษารุ่นหนึ่งของมอเนชั่นเป็นอย่างไร
ลิงตัวนี้เหรอคะ เราทำขึ้นเพราะว่ามันเป็นตัวแทนของพวกเรา อืม
พวกเราซนเหมือนลิงค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วลิงตัวเนี้ยคือเป็นบอลลูน แล้วก็มีกล้องมีของอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะเลยแบบ มันสื่อถึงแบบเด็กนิเทศที่แบบเป็นอิสระที่แบบ
ใช่
มีจินตนาการกว้างไกลอะไรอย่างเงี้ย
โดยที่แบบว่าแตกแขนงออกไปว่า เราต้องนิเทศอะมันมีหลายอย่าง เป็นนักแสดง
นักแสดงชี้มาทำไม
ไมโครโฟนไงนักแสดง
นั่นมันพิธีกรเอ็มซี
อ๋อเออพิธีกร เออ แล้วก็เป็นช่างภาพอะไรอย่างนี้
งงอ่ะอีมึง
แล้วก็นี่ข้างล่าง
กูว่าภาพแล้วอ่ะ
ตึกเนชั่นของเรา
ชั้นบนสุด
ที่จอดฮอของเรานะคะบนตึกเนชั่นแล้วนี่คือคุณสุทธิชัยยูนเป็นไอดอลของพวกเราทุกคน
โอ้ยบาปนะ
อืมใช่
เพราะว่าเขาเลิกเราแล้ว
ใช่เขาเรียกเราเลย
เอาหวัดดีคุณสุทธิชัยอยู่
สวัสดีค่ะ
เออหวัดดี
สวัสดีสวัสดีเร็ว
หลังจากนั้นอาจารย์ได้บอกพวกเราว่าสาเหตุที่อาจารย์ให้นักศึกษาเปลี่ยนงานกระทันหัน แล้วมาทำงานอีกอย่าง ก็เพื่อฝึกให้นักศึกษารู้จักการแก้ปัญหา และไม่ตื่นตระหนก เพราะในอนาคตการงานต่างๆ ที่เราต้องเผชิญนั้น ล้วนแต่มีความซับซ้อนและเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ นอกจากนี้ยังเป็นการฝึกแก้ปัญหาแบบเป็นทีมอีกด้วย และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นภายในมหาวิทยาลัยเนชั่นครับ คุณ Tanpisit ครับ
ไปตรวจสอบสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในต่างประเทศกับคุณพรสิริและคุณสแกวันนะครับ วันนี้มีเรื่องราวอะไรมานำเสนอครับ
วันนี้นะคะเรื่องที่จะนำมาเอ่อมาเสนอวันนี้เป็นเรื่องราวของการเดินแฟชั่นสุดแปลก
ค่ะ
ค่ะ โดยที่โรบินโคลนะคะเอ่อนักดีไซเนอร์หน้าใหม่ เป็นผู้ผลิตหมวกของประเทศอังกฤษเนี่ยแหละค่ะ เขาได้สร้างความฮือฮาให้กับเอ่อผู้คนที่ชมการเดินแฟชั่นอย่างมาก เพราะว่าเขาจัดการเดินแฟชั่นโดยการที่ให้นางแบบเนี่ยนะคะ ใส่หมวกเพียงใบเดียว แล้วก็เปลือยกายค่ะ
เปลือยกายด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะเปลือยกาย เดินสร้างเอ่อสร้างความเอ่อเป็นที่น่าสนใจมากนะคะ
สนใจอะไรคะหมวกหรือว่าอะไรกันแน่
จะต้องไปดูภาพค่ะว่าเขาว่าผู้คนที่เขามาดูสนใจหมวกหรือว่าสนใจอย่างอื่นนะคะ
อ่า
ค่ะโดยนางเอ่อนางแบบก็ได้เปิดเผยว่าจริง ๆ แล้วการเดินแฟชั่นแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน จะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ ค่ะก็เป็นเอ่อการเดินแฟชั่นที่ก็ยังไม่เคยประเทศไทยก็ยังไม่เคยมีการทำแบบนี้เกิดขึ้นแต่ว่าถ้าเอ่อดีไซเนอร์คนไหนสนใจนะคะ ติดต่อเราสองคน
ได้ค่ะ
ไม่
นอกรอบนะคะ
ค่ะค่ะแล้วของพี่วันนี้มีอะไรคะ
วันนี้มีคำถามมาถามด้วยค่ะ
เอ๊ะคำถามอะไรคะ
สโนไวท์ทำไมต้องไม่ต้องแคะหูคะ
ทำไมสโนไวท์ไม่แคะหูอ๋อสโนไวท์ไม่ใช่น้ำตานี่คะจะแคะหูทำไม
เย้ยไม่ใช่ค่ะเพราะว่าสโนไวท์มีคนแคะทั้งเจ็ด
อ๋อมีคนแคะทั้งเจ็ดวันนี้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องข่าวที่จะมานำเสนอ
ไม่ได้เกี่ยวกับสโนไวท์ไม่ได้เกี่ยวกับคนแคระในนิยายเลยค่ะ
ค่ะ
แต่เกี่ยวกับคนแคระในโลกแห่งความเป็นจริงค่ะ
คนแคะในโลกแห่งความเป็นจริง
ใช่ค่ะ คือคนแคระที่เป็นคนแคระในประเทศเนปาลค่ะ เขาชื่อจันทาดาบูแดงกิค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเขาอายุ เจ็ดสิบสอง ปี เป็นคนเป็นคนที่เตี้ยที่สุดในโลกค่ะ
อ๋อ
ค่ะ แล้วคือได้จดบันทึกใน Guinness World of Record ค่ะ ซึ่งซึ่งตัวเองก็ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นคนที่เตี้ยที่สุดนะคะ
อ๋อ
นักข่าวมาเห็นจนนักข่าวมาเห็นก็เลยได้ทราบว่าตัวเองเป็นคนที่เตี้ยที่สุด
อ๋อ ก็
ค่ะ
สร้างความแปลกใจให้กับคนทั้งโลกแล้วก็ตัวเองด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะก็ค่ะวันนี้ก็เรื่องราวเอ่อนำเสนอข่าวต่างประเทศนะคะ ก็ ให้ขำๆกันไปใช่ค่ะก็
ค่ะ ทั้งหมวกที่แปลกๆเลย
หมวกค่ะ การเดินแฟชั่นโชว์แปลกๆแล้วก็ คนแคะในโลกแห่งความเป็นจริง
ใช่
ใช่ค่ะ
วันนี้ดูเหมือนว่าทีมข่าวต่างประเทศจะอารมณ์ดีเป็นพิเศษนะครับ แต่ว่าคนแคระคนนี้ถึงแม้ว่าเขาจะได้ขึ้น Guinness Book แต่ว่า ถึงมีมีมีขนาดตัวที่เล็กขนาดนี้ก็น่าจะไปตรวจสุขภาพนิดนึงนะครับ ว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้ครับ และขอบคุณมากครับคุณพิมพ์และคุณแจนครับ ต่อไปเราจะไปดูเรื่องราวเบาๆสมองของคุณผู้ชมในช่วงของชีพจรข่าวบันเทิง กับคุณวรังคณาดอกกฐินนะครับ มีเรื่องราวของคุณนาเดียของคุณแม่มือใหม่ที่เธอเพิ่งจะได้ลงมือเลี้ยงดูลูกชายด้วยด้วยตัวของเธอเอง และเธอก็มีความภูมิใจมากอยู่พอสมควร เป็นยังไงครับคุณวรังคณาครับ
ค่ะ คุณ Tanpisit คะสำหรับสาวนาเดียค่ะ หลังจากห่างหายไปจากวงการบันเทิงไปนานนะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยก็ได้ไปแอบเป็นคุณแม่มือใหม่นะคะ เลี้ยงลูกน้องนกมงคลนะคะ ตอนนี้ลูกก็วัยหนึ่งเดือนกับสิบวันแล้วนะคะ เธอเองก็ออกมาเผยค่ะว่า จากการเป็นคุณแม่คนเก่งนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็รู้สึกเหนื่อยนะคะ เพราะว่าน้องเองเนี่ยก็ซนพอสมควรนะคะ แล้วก็ตัวเองเนี่ยก็ต้อง ตื่นทุกสองชั่วโมงเพื่อที่จะมาดูน้องนะคะ หลังจากที่ได้คลอดไปนั้นนะคะ เธอก็เพิ่งที่จะมาเข้างานเป็นงานแรกนะคะ ของโครงการเรนฮิตสุขุมวิท สี่สิบเจ็ด Cosmopolitan Mall นั่นเองนะคะ งานนี้สาวนาเดียก็อัปเดตเรื่องลูกให้ฟังด้วยนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยก็ขอเลี้ยงลูกก่อนแล้วกันตอนนี้นะคะ แล้วก็ยังไม่พร้อมที่จะมีคนที่สองนะคะ แต่อย่างไรแล้วเนี่ยก็ยังเล็งที่จะหวนคืนสู่วงการค่ะ ตอนนี้ก็ขอทำหน้าที่คุณแม่ไปก่อนแล้วกันนะคะ ถ้าถามว่าเลี้ยงยากไหมสำหรับลูกคนแรกนะคะ เธอก็บอกว่าก็เลี้ยงยากพอสมควรนะคะ แต่ยังไงแล้วก็ ยังมีคุณแม่นะคะที่คอยช่วยเหลือนะคะ เธอเองก็ยังบอกอีกว่านะคะ หลังจากที่เมื่อก่อนเนี่ยทำแต่งานไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะคะ ตอนนี้ก็อยู่แต่บ้านไม่ค่อยได้ไปทำงานนะคะ พิธีกรสาวคนสวยคนนี้ยังไงแล้วพวกเราก็รอติดตามต่อไปว่าเธอจะกลับมาเข้าสู่วงการอีกเมื่อไหร่นะคะ นี่คือเรื่องราวของสาวนาเดียนั่นเอง มาสู่เรื่องต่อไปค่ะคุณฟังคุณผู้ชมคะ ชีพจรบันเทิงนะคะ เป็นเรื่องของละครซิทคอมค่ะ หลังจากที่เป็นต่อนะคะได้ห่างหายไปแล้วนะคะ เพราะว่าได้อำลาจอไปแล้ว ตอนนี้ค่ะละครบางรักซอยเก้านะคะ ก็มีข่าวแว่วๆมาอีกว่ากำลังจะลาจอไปเหมือนกันนะคะ เพราะว่าล่าสุดค่ะบริษัท Exact เนี่ยก็ได้ออกมาเผยว่าละครเรื่องนี้หลังจากที่ออนแอร์คู่คนไทยมานานกว่า เก้า ปีนะคะ ทัพดาราเองก็ มีแฟนคลับที่ติดกันมาโอ้โหติดตรึมยาวนานเลยทีเดียวนะคะ ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับละครเรื่องนี้เยอะมากมายนะคะว่า หลังจากที่เป็นต่อเอ่อได้ลาจอเนี่ยก็กลัวว่าละครเรื่องใหม่ที่มานะคะนั่นก็คือเป็นข่าวเนี่ยกลัวว่าจะไม่สนุกเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าเราก็ได้ชมในเบื้องแรกตอนแรกกันไปแล้วก็คงจะสนุกกันเหมือนเป็นต่อนะคะบางรักซอยเก้าเองค่ะก็เผยว่าตอนนี้เนี่ยคุณอ้อมพิยดาเองก็กำลังตั้งครรภ์นะคะหากให้มาถ่ายละครเองก็คงจะเป็นอุปสรรคในการทำงานด้วยเหมือนกันนะคะก็เลยเป็นเหตุให้ละครซิทคอมในเรื่องนี้บางรักซอยเก้าต้องอำลาจอไปอีกเช่นกันนะคะด้านนักแสดงเองค่ะก็ออกมาเผยว่าตอนนี้ก็ทราบข่าวแล้วเหมือนกันนะคะแล้วก็คาดว่าในเดือนมีนานี้ก็น่าจะอำลาจอกันไปแล้วจริงๆยังไงก็รอติดตามกันในตอนสุดท้ายของการอวสานบางรักซอยเก้าก็แล้วกันค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้ชีพจรข่าวขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณวรังคณาครับและทั้งหมดคือชีพจรข่าวในสัปดาห์นี้นะครับคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามชีพจรข่าวครั้งต่อไปในสัปดาห์หน้าพวกเราทุกคนสัญญานะครับว่าจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็จะฝึกฝนให้เป็นสื่อมวลชนที่ดีในอนาคตครับวันนี้เราจะลากันไปด้วยพุทธศาสนสุภาษิตที่ว่า อารติโลกนาสิกาความริษยาทำให้โลกชิบหาย ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ